เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อ พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกล ต่างประเทศ ห้อยแมงภูแม่ โอ้ยเนาะ เสียสมาธิเบิด พี่น้องทางใกล้ พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีเนาะเพียงเด้อ สุหม่องสุบ่อน สุแก่สุมุมเนาะเพียงเนาะ กะมาพ้อกันคือเก่าเด้อเพียงเด้อ กับบ่าวแดกพี่น้อง บ่าวแดกมาแล้วพี่น้องเด้อ หลังเป็นว่างไปสองมื้อสามมื้อพี่น้องเด้อ เอามามื้อนี้ได้แนวกินมาฝากพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งามคักงามแน่ ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วพันตับ แต่ว่าบ่มีตับ ห่อผ้าขี้ริ้วมามื้อนี้ 30 กีบแล้วพี่น้องเด้อ แต่ว่า <coughs> บอกให้ฟังก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเมื่อก่อนนี่ผมเกือบตายทีหนึ่งเลยพี่น้อง มันติดแข้วละกลืนลงข้างหนึ่ง ลงคอ อันหนึ่งยังคาแข้วอยู่ สิพยายามยำโดนๆพี่น้องเด้อ เอามาพี่น้อง เว้าหลายอย่าห่างหลายเนาะ โอ้ บอกให้ฟังซื่อดอกว่ามันเกือบ ไม่พี่น้อง เกือบทิ่มแข้ว ลงเวทีเกือบบ่ทันพี่น้อง แก้ว บ่ เอาไว้พี่ละ เอามา ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอแก้คาวกันเด้อพี่น้องเด้อ แก้คาวจักโบกก่อน เพราะเป็นกระใส มา โอ้โห เอ้า พี่น้องวางไปแล้วเฮา ก็อยู่บ่เห็นดอกเนาะ ทางนั้นเนาะ มาเฮา หวานเจี๊ยบ สารคามนำบ่ต้องได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวเก็บท้องเนาะ มา ลุยกันเฮาบัดนี้ สีเอาเลยพี่น้อง เบิ่งนะ เบิ่ง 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 พู้นนะ โอ้โห ของแท้พี่น้อง แต่ว่าต้องยำให้มันแหลกเด้อพี่น้องเด้อ เน้นว่ายำโดนๆเอา มา มา คำแรก โอ้ พี่น้อง คำแรกก็ติดแข้วแหละพี่น้องเด้อ เคลียร์อยู่ เคลียร์อยู่ในปากเฮาอยู่ โอ้ เอาคำน้อยดอกพี่น้อง ยำติดแข้ว แซ่บเด้พี่น้องเด้อ มาใหม่ๆมันแซ่บ กรอบดีขนาดพี่น้อง กรุบกรับ ขอนั่งนะครับกัน แจ่วแซ่บๆ มื้อนี้ ผักปลอดสารพิษพี่น้อง ต้องเอาคำหน่อยได้เบิ่งเด้อ ขอตัวขอไปหลาย อยากใส่คำใหญ่ๆ แต่มันติดแข้ว ผ้าขี้ริ้วอีหลีตัวนี้ กรอบดีขนาดพี่น้อง ก้อยกะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้อง โอ้โห ฟังเสียงโดด ปวด ป๊าดโต พี่น้องมึงเนี่ย ปืนบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย เนี่ยหลายมันก็ยำยากพี่น้องเด้อ ยำมันติดแข้วคือเก่าน่ะ คักขนาดพี่น้อง เข้านำกันนะ คักขนาด ฮังนกกระจอก คักขนาดพี่น้อง มีตับเนาะพี่น้องเนาะ มันตับมาพัน โอ้โห คือคัก บ่มีตับมื้อเช้าพี่น้อง โอ้ คักขนาดพี่น้องเลย แจ่วแซ่บแซ่บ แจ่วก็ได้ พี่น้องเบิ่ง คักขนาด โอ้ <coughs> หยำทางนี้ ตีแข้วทางนี้ เคี้ยวออกมาทางนี้ <laughs> มันตีแข้วทางนี้พี่น้องเด้อ โอ้ ท่านน่ะ ลงไปที่ไฟเลยเด้อพี่น้องเด้อ แข้วห่าง กินบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ช่องบ่าวแดกคือช่องกินแซ่บกินนัว บ่เบิดดอก หลายปานนี้พุ้นน่ะ โลหนึ่งพี่น้อง กินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้พี่น้อง ติดคอตายเลย นี่ดีเด้ แซ่บพี่น้อง ต้องเคี่ยว โอ้ย ต้องเคี่ยวดีๆ ก่อนจั่งกลืนได้พี่น้องนะ พอละ บ่เบิดดอกพี่น้อง <coughs> เฮ้ย เฮ้ย อันนี้บ่าวแดกสิไปก้อยบัดนี้พี่น้องเด้อ เบิ่ง สิไปก้อย ก้อย เขาเอิ้นทางบ้านบ่าวแดก ทางบ้านแฟนบ่าวแดกเอิ้นก้อยบักหอยพะนะ เวลาเนี่ยมันสิ เฮาลวกนิดนึงแล้วเฮามาก้อย โอ้โห แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บคือกัน สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละพี่น้อง เอา ลืม อันม้วนมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยเนี่ยพี่น้องเลย ค่อยๆ ขี่มาเด้อ เฮาบ้านเฮาเนาะ ปีใหม่เฮาต้องค่อยๆ ขับรถระมัดระวังเนาะพี่น้อง ค่อยๆ ขี่มา สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ